สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีชุดนอนนามานำเสนอนะคะ เป็นชุดนอนนา 1000 วัตต์ ใช้ร่วมกับแผง 300 วัตต์ ตั้งแต่ 1 แผงเป็นต้นไปจนถึง 3 แผงค่ะ วันนี้เราก็มีบรรยากาศนะคะ เกี่ยวกับการออกภาคสนาม การติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์และชุดนอนนามาให้คุณผู้ชมได้รับฟังได้รับชมกันนะคะ ค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็ได้มาติดตั้งชุดนอนนา 1,000 วัตต์นะคะ ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ 360 วัตต์นะคะ ที่นาของคุณชิด โดยใช้งานได้ทั้งหลอดไฟ 3-4 หลอดนะคะ พัดลม 1 ตัว ทีวี LED 1 เครื่องค่ะ ซึ่งชุดนอนนานี้นะคะ จะใช้ร่วมกับแบตเตอรี่ 75 แอมป์ 1 ตัวค่ะ เฉพาะชุด control นี้นะคะ อยู่ที่ราคา 2,500 บาทค่ะ ประกอบไปด้วยนะคะ อินเวอร์เตอร์ 1,000 วัตต์ คอนโทรลชาร์จเจอร์นะคะ 30 แอมป์ค่ะ แล้วก็ปลั๊กใช้งาน 2 ปลั๊กนะคะ สวิตช์ปิดเปิดไฟ 3 จุดค่ะ